ไว้ซะไม่ได้จะหามาเป็นเจ้าชาย อยากมีคนคุมแจ คอยตามมาดูแล ไม่มีใครมารังแกจะไปที่ไหนมีเธอตลอด จะเอายังไง จะ love หรือว่าจะ like คนไม่เคยมีใครเขารอแค่เพียงคำตอบ โอ้โอ้ยถ้าปากก็ไปไปนะไปนี้เขาชอบคนกล้า หรือเธอจะวอนอาม่ามองแล้วมันไม่เข้ากับหน้า สามสี่ยี่สี่สามห้าจะเอาไม่เอาไม่ว่า แต่ไม่ต้องทำเป็นกันท่า เอ๊ะ นี่ยังไงตะปา มาทำให้อยากไม่ดีนะ มาหลอกแล้วจากไม่เอานะมาหวานจนเหวี่ยงเดี๋ยวโดนนะ ไม่ปลื้มเลยรู้ไหมมาทำให้อยากไม่ดีนะ มาหลอกแล้วจากไม่เอานะมาหวานจนเหวี่ยงเดี๋ยวโดนนะ ไม่ปลื้มเลย นะคะ จะรูปหัวหรือว่ารูปหางอยากกินกลางหรือตลอดตัว ช่วย confirm ให้ไม่ต้องกลัว จะก้อยจะหัวไม่ต้องคิดเดาเหนื่อยที่คอยจะต้องมาลุ้นเบื่อค่ะคุณขี้เกียจโดนเมา อยากมีแฟนเหมือนอย่างใครเขาไม่อยากจะเหงาไปจนเช้าตาย อยากมีแฟนคลอเคลียร์เรียกกันว่า my dear ให้คอยมาตามนวลเนี่ยไม่ต้องเคลียร์ซะจนอ่อนใจ เอาแค่ธรรมดา ไม่ต้องมาลีลา ให้เธอรู้ไว้ซะไม่ได้จะหามาเป็นเจ้าชาย อยากมีคนคุมแจ คอยตามมาดูแล ไม่มีใครมารังแกจะไปที่ไหนมีเธอตลอด จะเอายังไง จะ love หรือว่าจะ like คนไม่เคยมีใครเขารอแค่เพียงคำตอบ โอ้โอ้ยแฟนคลอเคลียร์เรียกกันว่า my dear ให้คอยมาตามโน่นเนี่ยไม่ต้องเคลียร์ซะจนอ่อนใจ เอาแค่ธรรมดา ไม่ต้องมาลีลา ให้เธอรู้ไว้ซะไม่ได้จะหามาเป็นเจ้าชาย อยากมีคนคุมแจ คอยตามมาดูแล ไม่มีใครมารังแกจะไปที่ไหนมีเธอตลอด จะเอายังไง จะ love หรือว่าจะ like คนไม่เคยมีใครก็รอแค่เพียงคำตอบ love เลย อยากมีแฟนคลอเคลียร์เรียกกันว่า my dear ให้คอยมาตามโน่นเนี่ยไม่ต้องเคลียร์ซะจนอ่อนใจ เอาแค่ธรรมดา ไม่ต้องมาลีลา ให้เธอรู้ไว้ซะไม่ได้จะหามาเป็นเจ้าชาย
เย้ เปิดมาเพลงสวยขนาดนี้คุณผู้ชม ไม่ได้หมายถึงฮิปโปนะ หมายถึงแขกรับเชิญในวันนี้ของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาดูกันว่าทำไมเธอถึงสวยได้ เพราะอะไรคุณผู้ชมสมัยก่อน เธอถูกเพื่อนที่มหาวิทยาลัยคุณผู้ชม แล้วก็เพื่อนในโรงเรียนต่างๆ เรียกว่าอีป้า อีเจ อีแม่ เพราะว่าอะไรไหมหน้านางแก่ขาวแม่ไหนจะมีกระรอยเหี่ยวย่นที่สำคัญหน้าหมองคล้ำดูไม่สวยสดใสรวมถึงผิวพรรณของเธอด้วย แต่วันนี้ค่ะ เธอบอกเลยว่าเธอไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งทำให้เธอเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเจน จนดาราต้องสะดุดและสะพรึงและต้องมาตกหลุมรักเธอ เออ อยากรู้ว่าทำอย่างไรแล้วมันคือตัวอะไรถึงช่วยได้ช่วยเธอได้ขนาดนี้ ขอต้อนรับดีกว่าค่ะ น้องเชอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเชอรี่
สวัสดีค่ะเออ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เป็นไงผู้ชาย
คำถามแรกถามก่อนเลยดีกว่าว่า
เออ
ว่า
ทำไมเธอสวยขึ้นขนาดนี้จากอีลูกเป็ดขี้เหร่
เออ
อ้า
เนี่ย
ใช่ใช่ไหน
ตาย
เออ
พูดก่อน
แล้ว คุณแม่ขาทำไมคุณแม่ตอกย้ำคุณลูกสักขนาดนี้คะ
ยังไงคะ ก็คือตอนแรก
เออ
มันก็เป็นแค่รูปเมื่อก่อนเองอะ
เนี่ยตอนเด็กๆอ๋อ
เออ
เดี๋ยวเอารูปขึ้นมาเลยดีกว่า
เหรอ
เออ
เออ ถ้าจะไม่เชื่อว่าเฮ้ยเมื่อก่อนนี่ใช่เธอเหรอเชอรี่
เออ
เดี๋ยวดูรูปท่านผู้ชมค่ะ คือเพื่อนๆเห็น โอ้โหเนี่ย
เห็นไหมอีป้าปะล่ะเห็นอีป้าปะล่ะเนี่ยไปมหาลัยอย่างเงี้ยแล้วอีป้า
ไอ้เออ นี่ไม่เหมือนเชอรี่นะเธอเอารูป่
ใช
อืม
แม่มาหรือเปล่า
มีแต่คนถามบอกว่าเฮ้ยเชอรี่นี่รูปแม่แกหรือเปล่าหรือว่าเป็นอาซิมเป็นอาอึ้มแถวบ้านหรือเปล่า
เฮ้ย
เออ
ทำไมกะตรงแก้มมันหนาขนาดนั้นแล้วที่สำคัญท่านผู้ชมขามันไม่ชื่อมันไม่ได้ขึ้นแค่ตรงแก้มนะมันลามไปตรงหน้าผาก
ค่ะ เออใช่ไก่เยอะมาก
โอ้โห
ตรงคางมันลาม
จริง
ฝ้า
มายัน
เหรอ
เต็มหน้า
คอ
โอ
เลยอ่ะ
ใช่ถูกต้องว่าโอ้โหตอนช่วงชีวิตนั้นนะพี่โปขาออกจากบ้านเนี่ยแทบจะเอาปี๊บคลุมหัวดีปะ
้
โอ้โ
เออเออเรียกได้
เออ
ห
เรียกแนวเพราะบางทีเราเรียกอีป้าไง
ก็ถ้าหน้าอย่างเงี้ยควรเอาปี๊บคลุมหัวแล้วไปนั่ง
ค่ะ จริง
อืม
ขายปลาอยู่ตามตลาด
เออ
<laughs> ไม่มีคนซื้อ
โอ้โ
ค่ะ
มีคงมีคนแบบว่าเอาอะไรเคลี้ยงสักอย่างนึงอะ
ห
ค่ะ
คือดูจากสภาพเบ้าหน้าน้องแล้วน้องรับตัวเองไม่ได้จริงๆเออ
ไม่ไหวคือเป็นคนหน้าสวยนะ แต่เสียดายบางทีแบบ ไอ้พวกที่ขึ้นอย่างสิว
อ
ใช
ฝ้ากระ
่
ืม
จุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยไม่เลิศเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันหนักไปกว่านั้นท่านผู้ชมค่ะคือเอาง่ายๆว่าคุณแม่ของเราเนี่ยเป็นกะกรรมพันธุ์มาตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณยายคุณอาม่านะคะแล้วมันก็ตกมาอยู่ที่ความลำบากลำเค็ญของเชอรี่นี่แหละ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เออมาอยู่ที่ใบหน้าของเรา
อืม
ซึ่งกะกรรมพันธุ์เนี่ยเป็นกะที่หายากที่สุดเออ
ค่ะ
เอาง่ายๆว่าคุณเนี่ยไปเข้าคอร์สเลเซอร์นะคะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นคอร์สแบบเป็นแสนสองแสนเชอรี่ไปลองมาแล้วท่านผู้ชมค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยถูกที่สุดเลยนะห้าหมื่นบาท
แล้ว
เออ
นี่คือถูกแล้วเหรอ
แล้วน้อง
ถูก
ห้าหมื่นบาท
นี่เสริมน้องเชอรี่นะเคยได้ยินด้วยพี่เล็ก
แล้ว ค่ะ
เพื่อนน้องก็ไปทำพอเป็นปุ๊บมันเป็นปื้นอย่างเงี้ย
ว่า
แล้วสุดท้ายไม่หายมันขึ้นมา
เออ
ยิ่งกว่าเดิม
มากกว่าเดิมและชัดกว่าเดิมต้องไป
ใช่
โอ้โห
ขูดออกอ่ะ
ถูกต้องบางคนถึงกระทำศัลยกรรมเลยพี่โปขอบอกเลยว่าเชอรี่เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะ
โอ้โห
ไปลองมาแล้วเพื่อนบอกว่าคลินิกนี้ดีคลินิกนั้นดีแกไปทำสิ
อืม
ไปทำมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะผลตอบรับท่านผู้ชมทราบไหมเชอรี่เนี่ยแทบจะย้ายเข้าไปแล้วของออกไปอยู่ต่างจังหวัดเลยเพราะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะคะ
ว่าไปทำมาหนึ่งครั้งนะคะท่านผู้ชมค่ะคุณต้องพักหน้าหนึ่งเดือน
อ๋
หนึ่งครั้ง
ห้ามโดนแสงเหรอ
อ
ใช่ห้ามโดนแดดห้ามคือคุณนั่งอยู่ในสตูคุณนั่งไม่ได้
เหมือนเขาทำให้หน้าเราขาวขึ้น
แสดงว่าดูทีวี
ใช่
แต่ว่าคือห้ามโดนแดดถึงหนึ่งโอ้โห
ห้ามโดนแดดหนึ่งเดือนมันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเราเนี่ยต้องทำงานทุกวัน
อ่ะจ้ะ
ค่ะ
เราต้องไปเรียนหนังสือทุกวัน มันซึ่งเป็นไปไม่ได้
จ้ะ
ต้องอยู่ในห้องมืดๆหรอ มันไม่ใช่อ่ะเออ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือมีอยู่วันหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะเชอรี่ไปเลเซอร์มาแล้วเราเนี่ยต้องไปทำพิธีกรภาคสนาม
ค่ะ
อืม
แดดร้อนมาก คือเอาง่ายๆว่า
โอ้
ก่อนออกจากบ้านเนี่ยใส่แว่นตากันแดดนะคะท่านผู้ชมคะใส่แมสกันหน้า
อ่ะ
เรานึกว่าเราเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ย เราบางบางทีเราก็รู้สึกว่า
<laughs>
อ๋อ
เราไม่ใช่คนเกาหลีหรือคนจีนบางทีต้องมีสาร
<laughs>
จริงๆแล้วพอปิดหน้าอย่างเงี้ยมันสังคม
กัมมันตภาพรังสีติดอะไรอย่างเงี้ย
ใช
รังเกียจด้วย
่
เออ
นะ
คือออกก้าวออกมาจากนอกบ้าน วินแถวบ้านมองเฮ้ยอีนี่เป็นโรคผิวหนังเป็นโรคอะไร
อ๋อ
อะไรหรือเปล่าทำไมต้องปิดหน้าเออ
ไปติดเชื้อโรคอะไรมาซื้อใช่คือออกจากบ้านท่านผู้ชมค่ะเราไม่มั่นใจเราไม่เซลตั้งแต่วินาทีแรกที่เราก้าวออกไปนะ
ค่ะ
อืม
ไปถึงสนามเราต้องเอาออกแล้วไม่ได้เราต้องทำงานค่ะตลอดเวลาแต่งหน้าหุ้ยแสบมาก แค่แต่งหน้า
เออ
ลงครีมรองพื้นเบาๆนี่ก็รู้สึกว่าแสบหน้าแล้ว
โอ้โห
เออเพราะหน้ามันลอกหมดเลยไงอืม
ถ่ายไปแค่สิบนาทีเท่านั้นวันนั้นต้องยกกองค่ะไปไม่ได้แล้ว
เป็นไงคะ เพราะว่า
เพราะว่ารู้สึกว่าหน้าเนี่ย น้ำตาไหลเลยพี่โปวันนั้นร้อง
แดงมันเหอะเออ
โอ้โห
ไห้เลยหน้าแสบมากหน้าก้านแล้วกลับมาท่านผู้ชมทราบไหมว่า
งานเงิน
พอหมดแสงแดดเท่านั้นแหละ
จ้ะ
หน้าขึ้นแบบผื่นทั้งหน้าเลยอะ
โหแสดงว่ามัน
เออ
ชีวิตเสียงานเสีย
อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ไป
ใช
หน้าเสียไป่เลยนะ
หมดเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลยจริงๆท่านผู้ชมค่ะแล้วคือคือคอร์สนั้นเนี่ยเชอรี่ทิ้งไปเลยไม่ทำแล้ว
อืม เออ
อ๋อจ้ะ
แล้วหลังจากนั้นนะเชอรี่ก็ไปลองตามใน ไอ จี ตาม Facebook ตาม Socialcam นะใครออกมารีวิวใช่ไม่ว่าจะเป็น
ครีมนู่นนี่นั่น อืม
เธอก็ไปเชื่อเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ดาราหรือจะเชื่อ
โอ้ยแม่พี่ดาราออกมารีวิวเราก็อยากเชื่อป่ะ
จริงๆใช่
แหมแต่เธอก็ต้องรู้เชอรี่ว่าดาราเนี่ยมันก็เอามาถือผลิตภัณฑ์แล้วก็
อ๋อ
ฉันใช้ค่ะแหมจริงๆมันใช้ศัลยกรรมงั้นแหละ
คือ คือเราไม่ทราบไงคือเราคิดว่าเฮ้ยคนนี้ใช้จริงหรือเปล่า
เออ
คุณคนนั้นคนนี้ใช้จริงหรือเราสั่งมาหมดเลยเชื่อไหมที่บ้านเชอรี่มีกองเป็นภูเขาว่าตอนเนี้ย
โอ
โ
แต่
้
ห
ว่ามันไม่ดีเลยสักผลิตภัณฑ์หนึ่งแต่ว่าคุณท่านผู้ชมทราบไหมว่าเชอรี่เนี่ยไปเจอรุ่นพี่แถวบ้านคนหนึ่งนะ
จ้ะ
นางสวยมากคือเมื่อก่อนเนี่ยนางประกวดเวทีไหนได้ชนะเลิศทุกเวทีเลยแต่
อืม
อืม
ว่าเขาก็ถึงอายุคราวที่เขาต้องมีลูกแล้วเออเขามีสามีเขามีลูกเขาคลอดลูกท่านผู้ชมสามท้องนะคะ
จ้ะ โห
แล้ว หลังจากตอนที่ท้องนะท่านผู้ชมเอาลูกมาเลยดีกว่าคุณทิพย์ค่ะ
น่ะไหนดูดีดูซิดูซิ
คุณทิพย์ค่ะ
เป็นลูกคนที่ใช้ปัจจุบันเลยท่านผู้ชมค่ะทราบไหมว่าเขามีลูกถึงสามคนแต่
จริงเหรอ
โอ้โห
ว่านะคะตอนที่หลังจากมีลูกเนี่ยคลอดลูกออกไปนะฮอร์โมนในร่างกายของเด็กเนี่ยดูดออกไปหมดเลยใบหน้าของเขาค่ะฝ้าขึ้นเยอะนี่เลย
อืม โอ้โอ้นะฟ้าชัดมาก
โอ้โห
ใช่แล้วทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมค่ะคือตอนระหว่างที่เขามีลูกหรือว่าเขาคลอดลูกไปประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นท่านผู้ชมค่ะฮอร์โมนฮอร์โมนของเด็กเนี่ยดูดออกไปหมดเลยจากใบหน้าใสๆนะคะโอ้โหฝ้าขึ้นกระขึ้นรูขุมข
เธอ อืม อืม
โห
นขึ้นแผลเป็นตัวเฟะน่าเกลียดมาก
อืม
แต่ว่าหลังจากใช้แค่สามเดือนเท่านั้นเห็นไหมว่าข้างล่างกำกับเลยว่าสามเดือนจริงค่ะ
สาม
อืม
ใช้แล้วหน้าใสแบบนี้เลยทาน
เดือนโอ้โห
โอ้ยนั่นเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
แล้วหน้าใสแบบนี้เลย
จริงเหรอสามเดือน
ใช่แล้ว
และมันคืออะไรเชอรี่ชื่อ
มันก็คือตัวนี้เลยค่ะ Kalvin Berry Detoxi ท่านผู้ชมค่ะขอบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คุณทิพย์เป็นคนแนะนำเชอรี่ใช้
อืม
อ๋
แล้วที่สำคัญ
อืม
อ
คุณทิพย์ในรูปเมื่อกี้นะท่านผู้ชมทราบไหมว่าอายุแตะเลขสี่สิบสองแล้ว
ฮะ
สี่สิบ
จริงเหรอ
ใช
สองแล้ว
ทำไมหน้าดูเด็
่
ลูกลูกสาม
กอยู่เลย
ลูกสามคน
คน โอ้โ
โอ้หน้าเด็กมาก
ใช่ขอบอกเลยว่า
ห
เลย
หน้าเป๊ะมากๆเลยหน้าใสอย่าบอกใครเลยท่านผู้ชมค่ะ
อืม แล้วนะแล้วไอ้เควินเบอร์รี่ดีท็อกซี่เนี่ยข้างในมันมีอะไรส่วนผสมอะไรบ้างมันช่วยได้ขนาดนี้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหท่านผู้ชมค่ะโฟกัสมาตรงนี้เลยขอบอกว่าส่วนผสมนะคะมีแต่ส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งนั้นเลย
อืม
อืม
เพราะว่าเชอรี่เนี่ยศึกษามานานมากกว่าน่าจะใสขนาดนี้นะตัวแรกเลยค่ะนั่นก็คือเปลือกสนจากประเทศฝรั่งเศสค่ะแล้ว
โอ้
อืม
นะแล้วขอบอกเลยว่าสกัดเฉพาะเปลือกสนนะคะที่เป็นหัวเชื้อเท่านั้น
อ๋
กิโลหนึ่ง
อืม
อ
พี่โปทราบไหมกิโลละเป็นแสนสองแสน
ฮะ
แล้วต้องไปสั่งมาจากเมืองนอกด้วยใช่ไหมคะ
แสนสองแสน ใช่ต้องประเทศฝรั่งเศสเท่านั้นด้วย
โห
โอ้โ
แล้วเขา
เยอะ
ห
สกัดเฉพาะหัวเชื้อจริงๆด้วยนะคะ
อืม
ตัวที่สองเลยค่ะนั่นก็คืออาเซโรล่าเชอรี่นะคะตัวนี้ท่านผู้ชมฟังแล้วอาจจะงงๆว่ามันคืออะไร
อืม
ค่ะ
ตัวนี้นะคะคือวิตามินซีค่ะที่ให้ค่าสูงถึงห้าสิบเท่าอ๋อ
โห
ห้าสิบเท่าเอาง่ายๆเลยว่าเหมือนคุณพี่เอาส้มห้าสิบลูกนะมาตั้งกองบนโต๊ะแล้วคุณพี่ทานทีเดียว
โอ้ยไม่ไหว
โอ้
ซึ่งเออ
หรอก
ท้องแตกตายเชอรี่
เหม็นเขียว
ซึ่งใช่แล้วซึ่งมันไม่มีใครทานได้
โอ้
อืม
ขอบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะเควินเบอร์รี่ของเราก็สกัดเฉพาะหัวเชื้อเท่านั้นนะคะเท่ากับส้มห้าสิบผลเนี่ยมาในหนึ่งเม็ดอ่ะอ๋อ
เม็ดเดียวเองเหรอ
อืม
ใช่แล้ว
เออเลิศ
โอ้โ
ขอบอกเลยว่า
ว่ะ
ห
ดีมากๆเลยแล้วที่สำคัญนะบางคนสาวๆเนี่ยทานอยู่แล้ววิตามินซีช่วยเรื่องคัดจมูกน้ำมูกไหลแล้วบางคนก็ทานแบบว่าเฮ้ยตัวใสขาวปิ๊งเมื่อก่อนเชอรี่ก็ทานแต่ว่าถ้าคุณหันมาทานเควินเบอร์รี่นะคะคุณจะช่วยเรื่องคัดจมูกน้ำมูกไหลภูมิแพ้คุณจะยังได้นะ
ค่ะ อ่า
เออ
คะผิวขาวใสแล้วคุณยังได้หน้าที่มีใสหน้าไม่มีกระไม่มีฝ้าไม่มีจุดด่างดำ
อืม เฮ้ยเลิศด่ะ
อ๋
เอาง่ายๆเลยว่าไฮโซ
พี่เล็ก
อ
อ่ะ
เออไฮโซโบ
นี่คือ
อ๋อ
ใหญ่เลยอ่ะ
รวมครบครบอยู่ในเม็ดเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วถูกต้องค่ะแล้วก็สารสกัดอีกตัวหนึ่งตัวที่สามนะคะนั่นก็คือสารสกัดจากตระกูลราสเบอร์รี่ค่ะประกอบด้วยสามตระกูลเลยนะสาม
เออเยอะมากเลย เออ สองตระกูล
สามเบอร์รี่เลยก็มี
ก็คือเบอร์รี่มิกของเราแล้วนะเออมิกเบอร์รี่เออ
ใช่แล้วค่ะมีแบล็คเบอร์รี่บิลเบอร์รี่นะคะแล้วก็ราสเบอร์รี่เลยพวกนี้นะ
โอ้ย
ช่วยเรื่องบำรุงสายตา
ราคาแพงมากนะน้องกินนะอยู่ได้กินได้ประมาณสิบห้าเม็ดพี่ประมาณ
โอ้โห
กล่องหนึ่งมันร้อยร้อยเก้าสิบเกือบสามร้อยเอ้ยเกือบ
ใช่
โอ้โห
สองร้อยอ่ะสองร้อย
เออ
แล้วเธอต้องแยกเม็ดกินด้วยนะ
สิบสามร้อยอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
แย่
อ๋อ
ขอบอกเลยว่ากิโลนึงเป็นหมื่นนะจริงๆแต่ว่า
มากเลย
โห
เขานะคะเอาเฉพาะหัวเชื้อที่ดีๆเท่านั้นนะพวกตระกูลราสเบอร์รี่ค่ะช่วยเรื่องบำรุงสายตาเดี๋ยวนี้เขาเล็งเห็นมากเลยว่าวัยรุ่นชอบใส่คอนแทค
อืม
อ่ะ
แต่ว่าคอนแทคของคุณเนี่ย
อ่าจริงพี่ค่ะ
made in จาก Japan จากญี่ปุ่นจาก
คู่ละสองร้อยบ
no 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 no
เลอะเป
no
า
ล่า
no make in ลำลูกกาฮัลโหล
เอ
รำลูกกา
ตรงนี้ใช้อยู่
อ
หรือไม่ก็หลังการบินไทยนั่นแหละที่ชอบไปเดินช้อปปิ้งกันขอบอกว่า
อย่าแจกโป๊ะอย่าแจกโป๊ะอย่าแจกโป๊ะไม่น่ารัก
ท่านผู้ชมค่ะไม่มีอย.ด้วยที่สำคัญน่ากลัวอย่าบอกใคร
อืม เออจริงๆเราไม่รู้ว่ามี
อ๋
ใช่
ออยหรือเปล่า
แล้วที่สำคัญท่านผู้ชมลองคิดดูคุณใส่ตอนนี้คุณลองขยับตาเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าเคืองทำไมรู้สึกว่าทำไมตามันแห้ง
อ อืม
เออจริงๆจริง
จริงๆค่ะขอบอกเลยว่าถ้าคุณอายุมากไปนะคุณตาบอดแน่คุณต้องลอกต้อคุณต้อง
อ๋อ
เฮ้ยเอาตลับ
ไม่เอา
และ
คอนแทคมาสิ
ว่ะ
อย่างหนึ่งคือสมัยนี้
ไม่ไหวนะคะ
เออ
จ้องจอคอมพิวเตอร์จ้องจอโทรศัพท์มือถือ
ใช่ เล่นไลน์คุยกับแฟนกับกิ๊ก
อืม
โอ้ต้องใช้
นี่แหละ
เออ
สายตาตลอด
ตัวดีเลย
และบางทีเนี่ยชอบคุยแล้วคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ชอบซูมรูปก็ดูอย่างนี้ขยายซูม
เวลา ซูมรูปดูรูป
อันนั้นคุณแม่หรือ
ซูมกันเ
อ๋
เปล่า
ออ
อ
นั่นแหละอย่างที่บอกไปค่ะอีกตัวหนึ่งเลยค่ะนั่นก็คือสารสกัดจากชาเขียวนะคะ
อ่ะ
อืม
ตัวนี้ดีมากๆเลยช่วยเรื่องดีท็อกร่างกายบางคนบอกว่าทำไมฉันทานยาลดความอ้วนไม่เห็นลดเลยอ่ะเพราะ
จ้ะ
เออ
ว่าร่างกายของคุณไม่มีการดีท็อกคุณทานอัดอัดอัด
อ๋อ
อืม
เข้าไปมันไม่มีส่วนที่เข้าไปเติมเต็มแล้วค่ะแต่ว่าตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากชาเขียวนะคุณจะดีท็อกร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยขอบอกว่าตั้งแต่คุณเกิดมา
เดี๋ยวนะ ตั้งแต่หัวจนเท้าเลยเหรอ
ใช่คุณทานผักนะผักเนี่ยมีสารเคมีเยอะมากเลย
รถว่ะ เออ ค่ะ
อืม
แล้วมันสะสมเรื่อยๆในร่างกายแต่คุณไม่มีการดีท็อกออกไปเลยแล้วสารสกัดตัวใหม่ๆจะเข้ามาได้ยังไงไม่ได
เออจริงจริง
อ๋อเออจริ
้
จริงจริง
งจริงจริง
จริงๆค่ะเขาบอกเลยว่าสี่ตัวหลักๆของ
จริงอันนี้เห็นด้วย
Kelvin Berry Detoxi นะ ช่วยมากๆเลยค่ะ ช่วยเรื่องฝ้าเรื่องผิว เรื่องกระนะคะ เรื่องจุดด่างดำไม่ว่าคุณจะเป็นกระกรรมพันธุ์กระที่หนาที่ลึกที่ตื้นขนาดไหนนะกระชากออกไปหมดเลย
และกินแล้วเราจะอ้วนไหมอะพี่เป็น
ไม่
เออฉัน
ห่วงเรื่องความอ้วน
อ้วน
กลัวอ้วนอ่ะ
มาก
มีแต่คนโทรเข้ามานะ call center ถามเชอรี่ว่าเชอรี่รับเองเลยนะ บอ
จ้ะ
เออ
กว่าเชอรี่คะถามคำเดียวว่าอ้วนหรือเปล่า ขอบอกเลยว่าช่วยให้น้ำหนักลงด้วย
โอ
เออเล
เพราะว่า
้
ิศ
อะไรทราบไหมท่านผู้ชมขามันช่วยเรื่องระบบภายในหมดเลย อย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยเป็นคนที่ขับถ่ายไม่ตรงเวลา
จ้ะ
หนึ่งในนั้นคือเชอรี่ค่ะแต่ว่าคุณทานไปอย่างที่บอกไปว่าชาเขียวเนี่ยมันดีท็อกร่างกายอ่ะ
อืม
อืม
คุณทานแล้วคุณจะถ่ายทุกตอนเช้าเลยนะ
เลิศ
เออ อย่างที่บอกไปว่าแล้วบางคนถามว่าเป็นโรคนู้นโรคนี้ทานได้หรือเปล่า
อืม
ขอบอกเลยว่าเควินเบอร์รี่นะคะ อยู่ในนะคะบริษัทของไบโอฟาร์ม
อุ้ยนี่ไงบริษัท
โอ้ ไบโอฟ
ไบโอฟา
ยาไง
าร์มอ๋อ
ร์ม
เธอ
ฉันตามหาอยู่บริษัทนี้เออ
ใช่
โอ
เลิศ
คุณพี่ทราบไหมว่าไบโอฟาร์มเนี่ยผลิตยาส่งโรงพยาบาลดัง
้
ๆ ทั่วประเท
ทั่วไป และบริษัทที่แบบเลิศรับรองในมาตรฐานจากองค์การ
ศ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
นี่
อาหารและยาเลยนะ
นี่เลยได้รับนะคะ พี ไอ ซี ด้วย พี ไอ ซี คืออะไรท่านผู้ชมทราบไหมว่า
อืม
เป็นค่ะเรื่องความสะอาดติดอันดับ ห้า ของโลกเออเอา
อ
เออ
ื
สิใครอยากใครอยากทราบว่าดีไม่ดีก็ลองพิจารณาเอาเองแล้วกันไม่พูด
ม
อืม
เยอะจริงๆนะคะ วันนี้เลยเอาโปรโมชั่นไปเลยดีกว่า
เอาดีๆเอาเดี๋ยวก่อนก่อนโปรโมชั่นกินวันละกี่เม็ด
ได้ค่ะ อะไรนะอ๋อทานวันละ
กินวันละกี่เม็ด
สี่ เม็ดนะคะหลังอาหารเช้า
ทานวันละสี่เม็ด
สอง หลังอาหารเย็น สอง ขอบอกเลยว่าเชอรี่เนี่ยเอาไปให้คุณแม่ทาน คุณแม่ตอนนี้อายุ หกสิบ แล้ว คุณแม่ยังทานได้ แล้วที่สำคัญนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้คุณแม่หน้าใสกว่าดิฉันอีกอ๋อ
โอ้เลิศอ่ะมาโปะ
โอ้โห คือถึงว่าเชอรี่เตอ
เออ
อาย
ตัวเธอ
ดูดิ
ใช
ใสมากเลย
่
ใส่หมดเลย
เนี่ย
มันช่วยทั้งหน้าทั้งตัวหมดเลยนะ
ทั้งตัวเลยอ่ะ อ่ะ พอเชอรี่พูดขนาดนี้
ค่ะ
อ่ะ
ราคาจะแพงไหมเธอ
อ่ะโอเคได้ค่ะ ปกตินะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมเนี่ยไปตาม shelf ขายยา มีขายอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่ะ
อ๋อ
ตามท็อปตามบูธตามอะไรมีหมดเลยนะใช่
นู่นนี่นั่น
ตกกระปุกละประมาณ แปดร้อย บาท แต่ว่าถึงรายการนี้นะคะเชอรี่ให้เลยค่ะ สี่ กระปุกในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
เฮ้ย
สี่กระปุก สองพันสี่ร้อย
ใช่แล้ว
ลดมากเลย
เก้าสิบ บาทโอ้โ
ถูกต้อง
นะ
ห
แต่ว่าพี่โปขาวันนี้ใจดีจริง ๆ เลยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าดวงดีมาก ๆ เลย ขอบอกว่าถ้าท่านผู้ชมโทรเข้ามาหาเชอรี่ภายใน ยี่สิบ นาทีนี้